ผู้ใดอยากเลิกเหล้าเซาสุรากะ ผู้ใดอยากเลิกเหล้าเซาสุรากะ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ พ้อกันในป่าเลย สมุนไพรก็ต้องมาหาในป่าไม้ บ่แม่นป่าคอนกรีต ในป่าคอนกรีตมันบ่มี <laughs> ป่าจังซี่นี่ มีอีหยังเยอะแยะที่สิให้เฮามาศึกษาได้นะพี่น้องนะ เกี่ยวกับสมุนไพร มื้อนี้อีสานบ่เจ้าพามาเก็บสมุนไพร โตใดเป็นจังใด ไปเบิ่ง
โรดทะนงแดง สมุนไพรที่ทุกคนอยากได้
นี่นะพี่น้อง ต้นโลดทะนงแดง ให้เบิ่งหมากมันก่อนนะครับ นี่คือหมากมันเป็นจังซี่นะครับ หมากโลดทะนงแดง หรือว่านางแซงนะครับ
นี่ค่ะ ใบ
นี่ใบก็สิเป็นจังซี่นะ
เดี๋ยวบุ๋มบิ๋มจะขุดเอาหัวเขาก่อนนะคะ
เอาขุดแม่อีหละ นี่เฮาสิเอาส่วนหัวส่วนรากมันนะพี่น้องนะ เฮาสิขุดเอาส่วนรากมันเลยนะครับ ให้เบิ่งหัวมันนะพี่น้องนะ นี่คือนางแซงหรือว่าโลดทะนงแดง เห็นบ่น้อเนาะ โหล่ะ จับดู งัดต้นมาดู งัดต้นมัน พู้นล่ะ ลึกแล้วพี่น้อง ฮ้ายกว่าปลาไหลเผือกพู้นล่ะ เพราะว่ามันมีฮากเดียวดิ่งลงดินเลยนะครับ พู้นล่ะ <laughs> ลึกหลายยังวะ สิให้อีหล่าดึงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นู่นน่ะ นี่ฮากมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆ แบบนี้ นี่คือมันต้องลึกลงไปอีก เหงื่อไหลไคลย้อยเนาะอีหล่ากู <laughs> ให้ขุดโลดทะนงแดง นี่คือหมากมันนะพี่น้อง ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ที่เขาขุดมาได้ก็สิเป็นจังซี่นะครับ เบิ่งรากมันก็สิยาวลงดิ่งเหมือนรากปลาไหลเผือกเลยนะครับ สิมีรากเดียวเลยนะครับ ดิ่งลงไปเลยนะครับ ที่ขุดมาได้มื้อนี้นะครับ ดีบ่
ดีค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
เมื่อยบ่
<laughs> เมื่อยค่ะ แดดร้อนมากค่ะ เขียวแล้วค่ะ
<laughs> นี่คือสมุนไพรที่คนที่บ่รักษาศีลข้อห้านะครับ สุราเมรยะ <laughs> นะครับ กับคนอยากเลิกนะพี่น้อง ผู้ใดอยากเลิกหรือว่าติดจังซี่นะพี่น้อง ก็เฮามีสมุนไพร เอาตัวนี้ไปแก้นะครับ ด้วยการเลิก อันนี้ถ้ากินถ้านั่นแล้วมันสิทำให้อ้วก ทำให้อาเจียนนะครับ บอกไว้เลยนะ ถอนพวก โดยที่เฮาเอาอันนี้ไปต้มนะครับ ต้มก็ได้ หรือว่าฝนกะน้ำกินก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองอย่างนะครับ สำหรับคนที่อยากเลิกนะพี่น้องก็เอาตัวนี้ไปขับไปนั่นซอยนะครับ แต่ว่าก็ทั้งนั้นทั้งนี้ก็อยู่ที่ใจพี่น้องนำนะพี่น้อง บ่แม่นว่า <laughs> นี่นั่น พอกินแล้ว ส่วงมา อันนั้นมาก็เอาคือเก่า มันก็บ่ได้นะพี่น้อง ต้องเอาที่ใจเจ้าของพร้อมนะ อันนี้จะ 40% ไป ใจเจ้า 60% นะครับ เอาต้องร่วมกันนะพี่น้อง ถึงสมุนไพรแล้วก็ใจเจ้าพร้อมนะครับ เรื่องการเลิกการนี่นะครับ โลดทะนงแดงนี่มีสรรพคุณหลายอย่างนะพี่น้อง บ่ว่าสิแก้ฝ้าแดด แก้ฝี แก้สิว หรือว่าแก้วัณโรคนะครับ อันด้วยฤทธิ์ ด้วยรากของโลดทะนงแดงนี่ดีอีหลีนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอีสานบ่เจ้าสิแนะนำแต่ละอย่างให้เบิ่งให้ฟังนะครับ มื้อนี้เอาการเลิกการถอนการเซา ผู้ใดอยากเลิกเหล้าเซาสุรากะหามาต้ม หามาฝนเบิ่งนะพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ่เจ้าอยู่ในป่า หาขุดเอาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>